วันนี้เรามาอยู่กับการซุปเปอร์บ็อกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดเสียงผมเปลี่ยนแปลงไปนั่นแหละ เป็นหวัด เป็นหวัดมาได้แล้ว 2 วัน ใช่ ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าเกิดทุกคนไม่กดไลค์ กดแชร์ พวกคุณนั้น คนหล่อแต่ถ้าเกิดพวกคุณไม่กดไลค์แล้วก็ไม่กดแชร์ พวกคุณนั้นเป็น ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครไททันบูมบ็อกแมนแมนแมนใช่ ผมรู้สึกว่า skill มันน้อยเกินไปแล้วก็เลือดมันไม่เหมือนกับไอดีเก่าผมที่เก่งแล้วก็ตึง skill แรกไปดูกันครับไอ ulti อะไร ulti ปล่อยลำโพงตรงกลางอกแล้วก็มีลำแสงคาดวงตาอยู่ข้างบนหัวของเรา ผมรู้สึกว่าอัปเดตทุกครั้งที่ผมอยากให้อัปเดตก็คือ ให้มันปล่อยลำแสงตรงกลางหน้าจอได้ไหม คือผมไม่เคยเห็นมันปล่อยลำแสงตรงกลางหน้าจอเลยอะอันนี้เรื่องจริงนะ จะไป skill 2ใช่ เหมือนในต้นเรื่องเลยที่ EP ที่แบบไอที่ถ้าที่แม่ต้องมาเชิญกับอะไรไอตัวดูดนั่นน่ะไอดูดฝุ่นเออนั่นน่ะ มันจะปล่อยอะไรลำเสียงลำทุยอะไรลืมแหละ ที่มันจะปล่อยคลื่นเสียงตรงหน้าอกอะเออถูกแล้ว ต่อไป skill ที่สามโอ้ skill เนี่ยน่าจะเป็น skill คล้ายๆกับไททันคาเมราแมนใช่ไหมที่เขาจะเอาค้อนทุบแล้วก็แค่นั้นแหละเอาค้อนทุบแล้วก็ไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยแต่ไป skill สุดท้ายงงๆเลย เหมือนต้นฉบับเป๊ะๆเลยอะ warp หนี skill พิเศษ มาดูกัน เออปกติผมเห็นว่าไอ้กรงเล็บข้าวหลามนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่พออัปเดตมาเขาก็กลับปรับให้มันใช้ได้ทีผมไม่รู้ว่ามันแรงไม่แรงอะไรแต่ผมลองไปทดสอบดูนะ ซึ่งมันลองกับไอตัวพวกอีกนี่อ้าวมัน ulti นี่ว่าผมลืมใช้ skill นี้ผมกด skill ไหมskill นี้เฮ้ยหรือผมมันอุ้ยแรง ถ้าเกิดผมคำนวณจาก damage ถ้าเกิดเอาไปสู้กับทาท่าพวกนี้ damage น่าจะเยอะนะสักประมาณ 35 ได้ ขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้จนจบนะครับ ผมดีใจมากเลยที่ทุกคนนั้นได้กลับมาดูผมอีกรอบนึง และผมก็รู้สึกดีใจมากเลย ที่ทุกคนนั้นได้กลับมาดูผมอีกครั้งหนึ่งซึ่งปกติทุกคนก็ไม่ได้กลับมาดูอย่างนี้หรอก เพราะว่ามันเป็นโอกาสหายาก งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย